สวัสดีครับ รีวิวรถ 1 นาทีโดยรถบ้านสุขุมวิทวันนี้ขอเสนอ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันมีโป่งด้วยนะครับ ใส่ล้อแม็ก TE 37ขอบ 15 ชุดแต่งตัวนี้สวยนะฮะ ท่อคู่ แต่งเรียบร้อยครับ ไม่เลอะเทอะ ได้รถปี 14 ในราคาเพียง 219,000 บาท ผ่อนประมาณ 4,000 บาทนะครับ รถสวยคันหน้าสวย ซอกสวยซ้ายขวา น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดเลยนะครับ สีเดิมๆ ตัวกระจกข้างพับไฟฟ้าแล้วฮะรุ่นนี้ ภายในนะครับ เดิมครับ ไม่ได้แต่งซิ่งอะไรมามากมาย เลขไมล์ประมาณ 200,000 เช็คศูนย์ตลอดนะครับคันนี้ ด้านหลังนี่ไม่ค่อยได้นั่งเลยครับ รถบ้านสุขุมวิทตั้งอยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท 70/3 นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ สู้ทุกคันดันทุกเคส ขอบคุณครับ